นี้นะครับจะพาไปดูผลงานของน้องๆเยาวชนกันบ้าง
ค่ะ
ไปที่จังหวัดแพร่นะครับกับมุมข่าวเยาวชน มาติดตามผลงานของนักเรียนนักศึกษา จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในระดับประเทศถึง ห้า ปีซ้อนเลย แล้วก็ผลงานยังคว้ารางวัลชนะเลิศ คลิปวิดีโอสั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับนักเรียนนักศึกษาและก็สถาบันนะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามจากรายงานพิเศษครับ
มุมข่าวเยาวชนวันนี้เรามาติดตามผลงานของนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ ที่สร้างผลงานในระดับชาติถึง ห้า ปีซ้อน และในปีนี้เขายังคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีโอสั้น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยครับ ผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจของนักเรียนนักศึกษาและทางสถาบันวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ ที่บ่งบอกถึงศักยภาพของการจัดการเรียนการสอน ที่ผ่านมานักเรียนนักศึกษาทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ ได้สร้างผลงานคว้ารางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาถึง ห้า ปีซ้อน ในการแข่งขันวิชาชีพขั้นพื้นฐาน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้จัดการแข่งขันขึ้น และผลงานล่าสุดได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีโอสั้น ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ในโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เราต้องคัดเลือกจากศักยภาพของเด็กเป็นที่ตั้งก่อน แล้วก็ตอนที่คัดเลือกเด็กอะค่ะ เราจะดูความพร้อมของเด็กเป็นที่ตั้งนะคะ ว่าเด็กพร้อมเดินไปกับเราไหม และที่สำคัญเลยค่ะ เราต้องคัดเลือกจากความสามารถเขาก่อน เราต้องเล็งเห็นศักยภาพของเขาว่าเขาพร้อมที่จะเดินไปกับเรา เขามีความสามารถหรือมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการสร้างสรรค์งานเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาเขามาเหมือนกับเข้าค่ายฝึกซ้อมเลยอะค่ะ กินนอนไปกับเขา เขากลับสี่ทุ่มเราก็กลับสี่ทุ่มกับเขา คือเหมือนกับว่าประหนึ่งว่าดูแลเขาเหมือนกับลูกของเรา แล้วเวลาเราให้เทคนิคการแข่งขันหรือเทคนิคการสอนเขาอะค่ะ เราก็จะบอกเขาเหมือนกับว่าให้ประหนึ่งว่าเราเป็นผู้เข้าแข่งขันแล้วเอาใจลงไป ถ้าสมมุติเราจะบอกเขาเลยว่าทุกการแข่งขันไม่มีใครไม่หวังไม่หวังรางวัล เหมือนกับเราจะสร้าง passion ให้เขาก่อน พอเราสร้าง passion ให้กับเขาเนี่ยเราจะมีแรงกระตุ้นเขามาเรื่อยๆ ถ้าคุณได้รับรางวัลนะ มันจะเริ่มจากหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คุณภาคภูมิใจ วิทยาลัยภาคภูมิใจ แล้วมันก็จะต่อมาด้วย ถ้าสมมุติคุณจะไปเรียนต่อ คุณก็จะมีสถานศึกษาที่รองรับคุณ หรือถ้าคุณจะไปทำงาน สถานประกอบการเขาก็จะอยากได้คุณ อันนี้ค่ะจะเป็นแรงที่เหมือนกับช่วยแรงกระตุ้นให้เด็กเขา มีใจกับเราในการแข่งขัน ปีปัจจุบันเนี่ยค่ะที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยเด็กได้รับรางวัลคลิปชนะเลิศของคปภ.นะคะ เกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับรณรงค์เกี่ยวกับพวกความปลอดภัย เพิ่งได้รับรางวัลไปค่ะจากท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผลงานในการแข่งขันที่ผ่านมาของหนูนะคะ ก็จะมีการแข่งทำคลิปยุวชนประกันภัยของคปภ.ค่ะ หนูนะคะก็จะหมั่นฝึกฝนซ้อม ภาคเพียรซ้อม แล้วก็ทุ่มเทให้กับการซ้อมอยู่เสมอค่ะ และหาความรู้นอกห้องเรียนอยู่เสมอค่ะ เพื่อที่เวลาไปแข่งแล้วก็จะมั่นใจและไม่กังวลค่ะ ความรู้สึกตอนที่คว้ารางวัลได้นะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของหนูของครอบครัวของแผนกและของวิทยาลัยมากค่ะ เหมือนกับว่าสิ่งที่เราพยายามมานั้นได้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะ ให้ตั้งใจเรียนค่ะ เมื่อเราได้เป็นตัวแทนของการแข่งขันแล้ว ก็อยากให้ตั้งใจฝึกซ้อมและทุ่มเทกับมันให้มากค่ะ
ในการแข่งขันที่ผ่านมานะครับ ผมได้มีโอกาสได้เข้าร่วมการแข่งขันทักษะระดับชาติ ที่จังหวัดระยอง หัวข้อ ซี ไอ Rebranding ศูนย์บ่มเพาะเคล็ดลับในการแข่งขันในสนามของผมนะครับ ผมค่อนข้างฝึกซ้อมและเตรียมตัวมาอย่างดีครับ ผมค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในผลงานของผม คุณครูค่อนข้างที่จะสนับสนุนผลงานของผมออกมา create ผลงานของผมออกมาให้น่าดึงดูดและน่า เชื่อถือในผลงานของตัวเองครับ ผมมีความภาคภูมิใจอย่างมากครับที่ผม ได้นำรางวัล นี้กลับมาสู่สาขาวิชาแผนกดิจิทัลกราฟิกของผม และสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ผมได้สร้างชื่อเสียงให้แก่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ของพวกเราครับ
อาจารย์อนัม ชนาธินาถพงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ พูดถึงการบริหารจัดการเรียนการสอน ของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก ซึ่งทางวิทยาลัยได้เน้นส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับความรู้เท่าเทียมกัน ดังนั้นการบริหารจัดการและบูรณาการการเรียนรู้เชิงรุก โดยให้นักเรียน นักศึกษา มีการฝึกปฏิบัติงานจริง ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะที่จำเป็นต่อความต้องการในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การจัดการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรมการศึกษา มุ่งพัฒนาการเรียนรู้ควบคู่กับการพัฒนาชุมชน ที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล เพื่อนำไปสู่การยกระดับและศักยภาพ การบริหารจัดการเรียนการสอนที่ยั่งยืน
จริงๆแล้วเนี่ยเราเน้นถึงผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนก็คือผลผลิต ของสถานศึกษาที่สะท้อนในเรื่องของการทำงานทั้งหมดนะครับ โดยนักเรียนของเราเนี่ยจากการเรียนการสอนเนี่ยเราสามารถที่จะส่งผลผลิตในเรื่องของนักเรียนของเราไปประกอบอาชีพได้ รวมถึงนักเรียนของเราเนี่ยจากที่ผ่านมาเนี่ยเรา ได้รับรางวัลในระดับ ชาตินะครับในเรื่องของการแข่งขันทักษะ แล้วก็ รางวัล อื่นๆที่ตามโครงการต่างๆนะครับที่มีขึ้นมานะครับเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าสิบปีนะครับที่เราเข้าไปถึงในระดับชาตินะครับ
ผลงานของเด็กๆที่ผ่านมาทั้งหมดอะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเป็นครูอะค่ะมันก็ต้องเหมือนกับเป็นทั้งคนผลักดันแล้วก็คนคอยเสริมส่งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่แรกเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าผลงานเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรหรือว่าเรามีเราจะต้องทำผลงานแต่เรามีใจเป็นที่ตั้งว่าเราเป็นครูเราต้องช่วยผลักดันหรือช่วยเสริมส่งเขา ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นรางวัล ห้า ปีซ้อนของเด็กที่ไปได้รับรางวัลทักษะระดับชาติมาไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอมันช่วยเสริมส่งให้เราได้รับรางวัล Excellence Center ระดับภาคเหนือสาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
สำหรับน้องๆ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจ หรือว่าอยากเรียนต่อที่วิที่แผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกของอาชีวศึกษาแพร่นะคะ ก็อยากเชิญชวนให้มาเรียนค่ะ เพราะว่าแผนกของเรา สามารถสอนในสิ่งที่สามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และนำไปใช้ได้จริงค่ะ เพราะเราคือวีอาชีวะแพร่ค่ะ
การบริหารจัดการเรียนการสอนที่ยั่งยืน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก ส่งผลให้คณะครู อาจารย์ นักเรียน และนักศึกษา ได้รับรางวัล Excellence Center จากสาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจ ให้กับนักเรียน นักศึกษา คณะครู อาจารย์ และสถาบัน การบริหารจัดการเรื่องการเรียนการสอน เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งกับยุคปัจจุบัน เพื่อพัฒนาทักษะให้นักศึกษาให้ก้าวให้ทันกับสังคมปัจจุบันได้ พงศกรวุฒิเดชถ่ายภาพ ทรงเกียรติศักดิ์ชัยศิลป์ NBT เชียงใหม่ รายงาน